ฮักหนุ่มรถจากห้างเด้อคำลาลำละครครับ เจ้าของเพลงคอฟเวอร์
จะขับจะข้างก็ใช่น่ะ ใครลุกเต้นจังน้อย
รถจักรรถจักรยาน
ตัวไหนเนี่ยนึกมือสิเห็นสองคนอยากเห็น
บ่ต้องจ้างแดนเซอร์ยากแล้วของคอย
ให้น้องเสียขวัญ รถเหือแข็งใจ มีลักใจ ไหมไว้ให้กัน
คักเนาะ ยายดาวคักเนาะ อันนี้ยายดาวเมียคอยอันนี้หลานอันนี้หลานสะใภ้ อันนี้หมูหลาน น้องเมียประมาณนะพี่น้อง ทำของขายอยู่
มันบ่เป็นปัญหา รวยล้นฟ้าน้องบ่สนใจ
ปาด
บ่มีความจริง เกิดเป็นหญิงรักจริงกว่าไผ
<laughs> คักหลายเมียคอย
ลองในตัวลอยลอง
เพี้ยไปทั้งหมดเพี้ย
บ้านจะลอง
บ่จำเป็น มีเงินหลาย ดอกอาย คนที่น้อง
สามใบเถาครับพี่น้อง
ห่างสำใด
ห้างซ้ำใดก็สิเอาอยู่บ่โอ้ยบ่เอาแล้วห่างๆ
เอา
ไอ้โทรมา
รอจากหา อายอย่ายังความฮักน้องนี้เพียงน้ำใจซื่อสัตย์ภักดี
ผู้ใดสิลากถ้วย
เงินคำบ่มีอายอย่ากัง
บ่ได้กินใส่ถ้วยแล้วค่ะมือนี้ใส่มือ
วล น้องบ่เป็นคน
คักหลายคักหลาย
ไป
แดนเซอร์นะพี่น้องแดนเซอร์มันต้องจ้างครับ
สวยหลายสวยหลาย
หญิงชายทั้งสองฝ่าย
ขอตังค์เลยเด้อ
กันอดทน
เอาจะได้ที่ไปเต้น
เริ่มเมาแล้วพี่น้องเริ่มเมาแล้ว
น้องแท้ให้เอาพ่อแม่ มาขอหน้ามนต์น้องจะคอย
เจ้าเจ้าหลายเพลงมาเด้อแง่เลยเด้
คักหลายเนาะ
ข้างข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปออกไล่กีฬา
เอาสองขางเลยก็ได้
เปิดดอกเข็ม
ดอกปักหัวเนาะไม่ใช่ดอกไส้เนาะ
บ่จำเป็น มี
ต้องเพลงสวย
เงินหลายดอกอายคนที่น้องพอใจ
ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตนะคะ
ห่างสำใดน้องก็จะ
หันหลังพ่อมานะ
เอา
หนุ่มรอจากหา
นักลอกเลย นักลอกก็ได้ที่กินกันต้องหันหลัง
อายอย่ายังความฮักน้องนี้
ถ้าเขาเอาเงินใส่ปะใส่แก้วมัน
เพียงน้ำใจซื่อสัตย์ภักดีเงินคำบ่มี
ไปมันคุยมา
คักหลายพี่น้องคักหลาย
อายอย่ากัง วล น้
ว่าสิไปบ้านเจ๊ขาวก็ไม่ไม่ไปไม่ได้ไป
แก่ตนเกินไปดอกอาย
ไปบ้ามือ
ชีวิตคู่
ไหน
หญิงชายทั้งสองฝ่ายพร้อมกันอดทน
เอาไปใส่ไป ไปเหลือแต่ยายดาวนี่
ถ้า หากน้องแพ้
ไอ้ดาวขึ้นไปค่ะ
ให้เอาพ่อแม่ มาขอหน้า
วันนั้นถ้าฝนไม่ตกก็ไม่กลับง่ายนะคะ
มน น้องจะคอยอายอย่าไป
ถ้าไปอะไรกันเพิ่งกับลูกสาวรถคนแรกค่ะ
บน ยามน้ำตาหล่น
ลูกสาวก็รถ
และน้ำลดหา
เกิดก็ไม่ได้ใส่แค่ไปรถมานั่งกันลูกสาวกับว่าใส่
ง
แต่ฝนมาตกก็เลยหิวปีขึ้นรถแล้วเจ้าล่ะ
เวลาว่าเป็น
บ่แต่เจ้าละหมดทุกคนหมดละ
ว่าเป็นคนจังสั้นดอก สวด
สวดสวดครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
สวดสวดเห็นไหมคะ
เมียข่อยผู้ห้ามคักเนาะ
ครับค่ะ